สวัสดีค่ะ ติ๋มค่ะ วันนี้ติ๋มจะพาพี่ๆมาดูที่นะคะที่สุวินทวงศ์ เก้าสิบหก ค่ะ ในสนามกอล์ฟสุวรรณภูมิ แอนด์คันทรีคลับค่ะ ที่ดินตรงนี้ที่ติ๋มยืนอยู่ตรงนี้นะคะ คือแปลงเกตเจ็ดค่ะ แปลงเจ็ดนี่ก็จะประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ตารางวานะคะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นค่ะ ขายตารางวาละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท โดยแปลงหนึ่งเราสามารถที่จะผ่อนกับโครงการของเราได้นะคะ คือ วางมัดจำอยู่ที่ ห้าหมื่น แล้วก็ผ่อน กับโครงการของเรา ห้า ปีค่ะ โดยไม่มีดอกเบี้ยค่ะ ฟังดีๆนะคะ ไม่มีดอกเบี้ยค่ะ ที่ดินแปลงเจ็ดนี้ จะ มีพื้นที่งอกออกมานะคะ นั่นคือจะเป็นติดคลองลำต้อยติ่งค่ะ หลักหมุดของเราจะเถิบเข้าไปอีกข้างในอีกนะคะ ถึงเสาไฟฟ้าเลย แล้วก็ด้านนี้จะเป็นแปลงหกค่ะ ซึ่งยังไม่มีใครจองนะคะ แปลง เจ็ด หกห้าสี่ค่ะ ยังว่างอยู่พื้นที่จะเยอะมากนะคะ อยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบ ตารางวาบวกนะคะ ถึง ถึง ห้าร้อย กว่า ห้าร้อยสี่สิบ ห้าร้อยห้าสิบ ตารางวา แล้วก็ที่เรามองเห็นสีส้มๆนั้นคือโรงเรียนบดินทร์เดชานะคะ ซึ่งห่างจากเราอยู่ประมาณ ไม่ถึงกิโลเลยค่ะ จากตรงนี้นะคะ แล้วก็เลยจากด้านนู้นไปก็ไปที่สนามบินสุวรรณภูมิก็ประมาณ สิบห้า กิโลค่ะ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นสนามกอล์ฟค่ะ พื้นที่ ของเรานะคะ จะกว้าง ถนนจะกว้างประมาณ สิบ เมตรค่ะ แล้วก็ไฟฟ้าเราก็มีนะคะ ที่ดินตรงนี้เหมาะสำหรับสร้างที่อยู่อาศัยค่ะสำหรับลูกค้าที่ชอบบรรยากาศของความเงียบสงบนะคะ ห้าหมื่น บาทสามารถเข้ามาใช้ประโยชน์ได้ โดย มีข้อแม้แค่ วางมัดจำ ห้าหมื่น และบวกทำสัญญากับเรานะคะ สนใจทักมานะคะ สวัสดีค่ะ